เรื่องที่เธอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
จริงแน่นอน
คิดอยู่แล้วเชียว ว่าไอ้สิงขอน มันไม่ซื่อสัตย์ต่อนายของมัน ไอ้เรื่องเดชแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไอ้สิงขอนเนี่ย มันคงจะไม่ลืมเรื่องพ่อของมันนะสิ
พ่อของสิงขอน
<laughs> ไอ้สิงหา พ่อของไอ้สิงขอนเนี่ย มันเป็นเพื่อนรักร่วมสาบานกับไอ้เรืองเดช เมื่อ20 กว่าปีก่อนเนี่ยมันสองคนร่วมกันทำไม้ที่ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วจู่ๆวันดีคืนดี ไอ้สิงหาก็เกิดตายขึ้นมาในป่าอย่างมีเงื่อนงำ มีคนคาดกันว่าไอ้เรืองเดชเนี่ยเป็นคนวางยาไอ้สิงหา เพื่อที่จะฮุบเอากิจการเอาไว้คนเดียว แต่ไม่มีหลักฐาน
นายเรืองเดชก็เลยต้องรับสิงขอนมาเลี้ยง
ก็ประมาณนั้น ตอนนั้นไอ้สิงขอนเนี่ยอายุประมาณ9 ขวบ ฉันว่ามันก็คงจะพอรู้เรื่องแล้วก็จำความได้แล้วล่ะ
ลูกเสือลูกตะเข้มันก็แบบนี้แหละ
พ่อ งานที่ไอเรืองเดชให้พราวฟ้าแต่งงานกับสิงขอน คงเพื่อเป็นการไถ่โทษแล้วก็ให้สืบทอดกิจการต่อไป
แต่สิงขอนมันคงคิดอยากจะเป็นใหญ่มากกว่านั้น ก็เลยต้องการจะทำลายไมเคิลแล้วก็กำนันด้วย
ให้มันมา ฉันจะวัดกับมันเอง
แต่ฉันอยากจะรู้ว่า ไอ้ของกลางนั่นนะมันมีจริง แล้วอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่ไหน แต่มีแน่ เพราะคงไม่มีใครกล้าแหกตาในพลอูท่าน
หรือว่า ไอ้มิสเตอร์เอ็กเนี่ยมันเป็นเจ้าของยาอย่างที่เขาเล่าลือกันจริงๆ
เราก็คงต้องรอดูกันต่อไป ทีมจะปล่อยฉันได้หรือยัง
ยัง
แต่ว่าฉันมีข้อเสนอ พวกแกจะรู้ได้ยังไงว่าเขานัดส่งของกันที่ไหน แล้วคิดเหรอ ว่าจะเข้าไปกันได้ง่ายๆ
แก่งช้างข้าม ผู้พันอู่ท่าน งานนี้ใหญ่น่าดู
พ่อเชื่อมันเหรอ
ไม่เชื่อก็ตามใจ ลองคิดดูสิ ฉันได้พิสูจน์ตัวเองได้กลับไปทำงาน ส่วนนายสองคนก็ได้ของไป และฉันเชื่อว่านายสองคนไม่เอาเข้าเมืองไทยแน่
แล้วให้ฉันทำยังไง
จะกักตัวฉันไว้ก็ได้ แต่ต้องปล่อยมือฉันก่อน และให้ฉันใช้โทรศัพท์อย่างด่วนที่สุด
เฮ้ยให้โทรศัพท์แก แกก็โทรหาพวกมาเล่นงานพวกฉันนะสิ
แล้วคิดว่าฉันหายไปนานขนาดนี้เขาจะไม่พลิกแผ่นดินหาเหรอ
ฮะ
เอาโทรศัพท์ให้มัน
ฮะ
อืม
อืม
BUGABOO Inter